เป็นเบาหวานนะคะแล้วก็อยากลดค่าน้ำตาลต้องทำยังไงดีสำหรับวันนี้แอนจะมาทำคลิปตอบคำถามนี้เลยค่ะสำหรับใครนะคะที่เป็นโรคเบาหวานอยู่แล้วก็มีค่าน้ำตาลที่สูงนะคะหรือแม้กระทั่งคนที่มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคเบาหวานนะคะ สามารถนำเทคนิคหรือว่าวิธีการที่แอนจะแนะนำในคลิปนี้เนี่ยสามารถไปปฏิบัติได้เลยนะคะก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเข้าสู่วิธีการนะคะเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่าไอ้ตัวโรคเบาหวานหรือว่าความเสี่ยงของโรคเบาหวานเนี่ยมันคืออะไรเกิดจากอะไรนะคะก็คือไอ้เจ้าตัวโรคเบาหวานที่เราพูดถึงนะคะก็คือเป็นเบาหวานที่เราพบมากที่สุดนั่นคือเบาหวานชนิดที่2ค่ะเจ้าตัวเบาหวานชนิดที่2นะคะเป็นชนิดที่พบได้เยอะที่สุดนะคะในบรรดาโรคเบาหวานชนิดต่างๆถึง 95% ซึ่งสาเหตุหลักๆของเบาหวานชนิดที่2เนี่ยมีอยู่2สาเหตุหลักๆด้วยกันค่ะนั่นก็คือเรื่องของกรรมพันธุ์ที่มีผลนะคะทำให้เราเป็นโรคเบาหวานมีความเสี่ยงนะคะที่ทำให้ค่าน้ำตาลของเราสูงขึ้นถึง 20% และนอกจากนั้นนะคะก็คืออีก 80% มาจากพฤติกรรมในการใช้ชีวิตประจำวันของเราไม่ว่าจะเป็นการทานอาหารที่หวานๆนะคะหรือแม้กระทั่งพฤติกรรมที่เราไม่ค่อยได้ขยับร่างกายนะคะหรือว่าทำงานเป็นแบ็คออฟฟิศหรือแม้กระทั่งคนที่ทำงานเป็นกะแล้วทำให้เราต้องกินอาหารกลางคืนกินอาหารดึกๆอย่างเงี้ยค่ะก็มีผลนะคะทำให้เรามีความเสี่ยงในการเป็นโรคเบาหวานเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ เสร็จแล้วทีนี้หลังจากที่เรารู้แล้วว่าโรคเบาหวานเนี่ยคืออะไรแล้วก็มีสาเหตุมาจากอะไรนะคะแล้วทีนี้เราจะไปพูดถึงวิธีการแก้ไขหรือว่าวิธีการจัดการทำให้ค่าน้ำตาลหรือว่าจากคนที่มีความเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานเนี่ยค่ะให้มันลดน้อยลงหรือว่าใครที่เป็นโรคเบาหวานแล้วนะทำให้ค่าน้ำตาลของเราลดลงไปด้วยนะคะสำหรับวิธีแรกนะคะที่แอนแนะนำนั่นก็คือเรื่องของการนอนค่ะการนอนนะคะมีผลมากๆเพราะว่าอันดับแรกนะคะที่การนอนมีผลเพราะว่าตอนกลางคืนในช่วงที่เรานอนมันมี growth hormone หลั่งออกมาเนาะ growth hormone นะคะ growth เนี่ยก็คือเป็นฮอร์โมนของการเจริญเติบโตเนาะในขณะเดียวกันในวัยที่แบบเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยค่ะ growth hormone ของเราไม่ได้หลั่งมาเพื่อทำให้เราตัวสูงขึ้นแต่หลั่งออกมาเพื่อใช้ในการสร้างแล้วก็ซ่อมแซมเซลล์ส่วนที่สึกหรอนะคะทุกส่วนของร่างกายแล้วก็ทำให้เกิดการหลั่งฮอร์โมนอิ่มออกมาด้วยนะคะพอฮอร์โมนอิ่มของเราหลั่งออกมานะคะในวันนั้นเราก็จะรู้สึกว่านอนหลับแล้วรู้สึกสดชื่นไม่ค่อยหิวจุกจิกระหว่างวันทำให้เราลดความอยากกินอาหารหวานๆเนี่ยค่ะลดน้อยลงก็จะทำให้ค่าน้ำตาลของเราเนี่ยลดน้อยลงไปด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญการที่โกรทฮอร์โมนของเรามันหลั่งแบบเต็มที่อะค่ะมันก็ทำให้เกิดความสมดุลกับไอ้เจ้าตัวฮอร์โมนอินซูลินของเราด้วยนะคะที่ทำให้แข็งแรงเพิ่มขึ้นทำให้การดื้ออินซูลินของเราเนี่ยค่ะลดน้อยลงนั่นเอง เสร็จแล้วนะคะอีกเรื่องหนึ่งเลยนั่นก็คือเรื่องของการทานค่ะการทานนะคะแอนขอแบ่งเป็น2ข้อนั่นก็คือเรื่องของการทานโปรตีนนะคะให้เพียงพอตามความต้องการของร่างกายของคนเรานะคะโดยพื้นฐานแล้วสำหรับคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายเนี่ย โปรตีนที่ทุกคนต้องการนะคะ ก็คือ 1 เท่าของน้ำหนักตัว การที่เราทานโปรตีนถามว่ามันไปช่วยอะไรกับค่าน้ำตาลนะคะ ต้องบอกก่อนว่าฮอร์โมนทุกตัวเนี่ยถูกสร้างจากโปรตีนเนาะ แล้วทีนี้คนที่เขาเป็นเบาหวานหรือว่ามีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวานเนี่ย ก็คือฮอร์โมนที่ชื่อว่าอินซูลินเนี่ยมันไม่สมดุลนะคะ นั้นเมื่อเราทานโปรตีนเข้าไปให้เพียงพอตามความต้องการของร่างกายคนเรานะคะ ก็จะทำให้ไอ้เจ้าตัวฮอร์โมนอินซูลินของเราเนี่ยแหละค่ะ มันอยู่ในภาวะสมดุล ก็สามารถดึงน้ำตาลนะคะ ที่อยู่ในกระแสเลือดเนี่ยเอาไปใช้ได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับ เหตุผลในการทานโปรตีนก็คือโปรตีนเนี่ยมันไปช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างกล้ามเนื้อ ซึ่งกล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันคือระบบเผาผลาญของร่างกายเนาะ การที่เรากินโปรตีนร่วมกันกับการออกกำลังกายหรือขยับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ มันจะทำให้การดึงน้ำตาลที่ค้างอยู่ในกระแสเลือด หรือว่าเป็นปัญหาของคนที่มีค่าน้ำตาลสูงเนี่ยแหละค่ะ น้ำตาลนะคะถูกดึงเอาไปใช้เพิ่มขึ้น ก็ทำให้ค่าน้ำตาลของเราลดลงได้อย่างยั่งยืนเลย แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งนะคะของการทานโปรตีนก็คือ เวลาที่เราทานโปรตีนเพิ่มขึ้นนะคะ มันจะทำให้เรารู้สึกอิ่มเร็วขึ้นนะคะ อิ่มนานขึ้น แล้วก็ทำให้เรารู้สึกมีแรงสดชื่นขึ้นจากเดิม ทำให้เราไม่รู้สึกหิวจุกจิกระหว่างวันเลย มันก็เลยทำให้เราสามารถลดค่าน้ำตาลนะคะ ที่ค้างอยู่ในกระแสเลือด ทำให้ลดลงได้นั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็คือเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมนะคะ คนที่มีปัญหาค่าน้ำตาลในเลือดสูงนะคะ จึงควรทานโปรตีนให้เพียงพอตามที่ร่างกายของเราต้องการนั่นเองค่ะ แล้วก็ในเรื่องของการทานนะคะ นอกจากการทานโปรตีนแล้ว แอนแนะนำให้ทานเจ้าตัวโปรแล้วก็พรีไบโอติกด้วยค่ะ เพราะว่าไอ้เจ้าตัวทำไมถึงจะต้องทานนะคะ เพราะว่าโปรกับพรีโปรเนี่ยเขาเป็นจุลินทรีย์ที่ดีที่อยู่ในร่างกายเนาะ แล้วก็พรีไบโอติกเนี่ยเขาเป็น อาหารของเจ้าตัวโปรไบโอติกใช่ไหมคะ ทีนี้พอเรากินคู่กัน ไอ้เจ้าตัวจุลินทรีย์ของเราเนี่ย มันจะได้ทำงานได้อย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็มีชีวิตได้แบบยาวเลยนะ ซึ่งการที่แอนให้ทุกคนนะคะ ที่มีความเสี่ยงในการเป็นโรคเบาหวานเนี่ย ทานโปรไบโอติก นั่นก็เป็นเพราะว่าเจ้าตัวโปรไบโอติกมันเป็นจุลินทรีย์ที่ดีใช่ไหมคะ ที่อยู่ในร่างกายของเรา ระบบทางเดินอาหารของเราเนี่ย คือพอเรากินโปรไบโอติกเข้าไป ไอ้เจ้าตัวโปรไบโอติกจะไปช่วยในเรื่องของการดักน้ำตาลนะคะ แล้วก็ไขมันในมื้ออาหารที่มันไม่ดี ไม่ให้สะสมเข้าไปในร่างกาย และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือช่วยในเรื่องของการหลั่งฮอร์โมนอิ่มของร่างกายด้วย แอนมองว่าเขาทำงานเป็นระบบแล้วก็เป็นกลไกพื้นฐานแบบธรรมชาติของร่างกายเลย ข้อที่3นะคะ นั่นก็คือเรื่องของการขยับร่างกายค่ะ ให้มันเพิ่มขึ้น แต่ในสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องโรค หรือว่ามีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะคะ หรือว่ามีภาวะโรคอ้วนเนี่ยค่ะ คือการออกกำลังกายมันอาจจะรู้สึกว่าลำบากเกินไปเนาะ หรือว่าเป็นไปได้ยาก แต่แอนมองว่าเราเริ่มต้นด้วยการขยับร่างกายที่มันเพิ่มมากขึ้นค่ะ วันละนิดวันละหน่อยนะคะ เดี๋ยวมันจะขยับเพิ่มขึ้นได้เอง ซึ่งการขยับตัวของเราที่มันเพิ่มขึ้นนะคะ มันจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มอัตราการเผาผลาญของร่างกายเนี่ยค่ะ เพิ่มขึ้น ค่อยๆสะสมระยะไมล์ของเรานะคะ โฟกัสแค่ตัวเราไม่ต้องไปโฟกัสที่ตัวอื่น เดี๋ยวผลลัพธ์มันจะตามมาหาเราเองนะคะ แล้วที่สำคัญคือมันไม่ได้แค่เรื่องของ มันจะไม่ได้โชว์แค่เรื่องของผลเลือดเลย มันจะโชว์ทั้งเรื่องของรูปร่าง เรื่องของผิวพรรณ เรื่องของสุขภาพที่ดีขึ้นในระยะยาวของเราเลยทีเดียวค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้ของแอนเนี่ย แอนก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสำหรับใครเนี่ยที่ประสบปัญหาหรือว่ามีข้อสงสัยในข้อคำถามนี้อยู่นะคะ พอมาฟังคลิปนี้ของแอนเนี่ยจะเกิดความเข้าใจแล้วก็กระจ่างมากขึ้น แต่ว่าถ้ายังสงสัยนะคะ อยากสอบถามเพิ่มเติม หรือว่าอยากสั่งซื้อสินค้านะคะ ก็สามารถคลิกมาที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ โดยแอนจะทิ้งลิงก์ไว้ทั้งหมด 4 ช่องทางด้วยกันนะคะ นั่นก็คือเพจโบต้าพีเคล็ดลับฉบับแม่ลูก2ค่ะ LINE นะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทร 0807313949 หรือว่าจะเป็นช่องทางที่ 4 นะคะ ที่แอนเพิ่มเข้ามาก็คือเป็นหน้าเว็บไซต์ ที่เราสามารถเข้าไปดูข้อมูลเกี่ยวกับโบต้าพีนะคะ หรือแม้กระทั่งโปรโมชั่นการสั่งซื้อได้ด้วยตัวเองก็คือผ่านหน้าเว็บไซต์นี้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ คลิปนี้แอนต้องขอลาไปก่อน แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ